สวัสดีครับวิถีไร่นาสวนผสมแบบบ้านๆนะครับ มื้อนี้ เตรียมกระชังนะครับ ปล่อยปลาดุกนะครับ ปล่อยปลาดุก ดุกพันโตนะครับกับ ปลาหมอ300ตัว พอดีนะครับช่วงปีใหม่ก็สิได้จับขายนะครับ อีก2 เดือน หวังว่าจะบ่มี พายุฝนอีกแล้วนะครับ ปลาหมอผมก็จะลง ในบ่อนี่เลยนะครับ พ่อใหญ่เจ้าของพันธุ์ปลาเพิ่นว่าปล่อยลงบ่อปูนเลยนะครับส่ำนี้มันบ่โดดออก ถ้าแม่นเราเลี้ยงแต่น้อยมันจะบ่โดดออกนะครับเดี๋ยวผมจะเอาแพแงงออก เอากระชังออก เอาไปเฮ็ดแนวอื่น ใส่ปลานะครับ ใส่ปลา ไป ปลาหมอนี่ก็ใช้เวลา โดนจักหน่อยนะครับ3 เดือนขึ้นไปนะครับ แห้งจะพร้อมจับขายนะครับปลาหมอสาม ปลาหมอ300โตนะครับ เดี๋ยวผมใส่น้ำจัก ครึ่งหนึ่งก่อน ใส่น้ำส่ำนี้พอนะครับเพราะปลายังบ่ใหญ่เดี๋ยวให้ได้จักเดือนหนึ่งแฮ่งจะเพิ่มระดับน้ำให้สูงขึ้นกว่าเก่า ปลาดุกผมมีอยู่3กระชังนะครับก็สิมีกระชังใหญ่2กระชัง กระชัง2 2 คูณ 3นะครับ2กระชังแล้วก็2 คูณ 2กระชังหนึ่ง ก็สิเฉลี่ยใส่นะครับ โตปลาดุก เห็นบ่ เทใส่กะละมังก่อนนะครับ ใส่วิธีสาดเอานะครับ บ่อยากลงน้ำนะครับ ปล่อยเรียบร้อยนะครับ3กระชัง ให้อาหารกัน บ่กินเว้ย ยังบ่กินอาหารนะครับ ยังบ่กินอาหาร หรือว่าออกหมดบ่กระชังขาดบ่ กระชังนี่กินอยู่ กระชังนี่เงียบกริบ หรือเขาออกหมด ปลาออกหมด เงียบ ยังอยู่นอก ปลาหมอนะครับ ผมจะลองให้เป็นอาหารกบนะครับ อาหารกบ 1 โล อาหารกบโปรตีนจะสูงนะครับ อาหารกบโปรตีนจะสูง จะลองเบิ่งว่าสิใหญ่เร็วบ่ ลองเบิ่งนะครับ ไปกิน ยังตื่นอยู่ ขึ้นมาแล้วนะครับ ว่ามันพากันออกหมด กิน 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 ตัวเร็วๆ ตัวเร็วๆ กินก็กินนะครับ ข้าวใหม่ปลามันนะฮะ กินได้อายอยู่